สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พามาเลาะทุ่งเลาะทา เลาะป่าเลาะเขายายหวีมาพ้อเห็ดหูหนูแล้วทุกคนนี่ เห็ดหูหนูมาแล้วทุกคน เออ นี่ ขอนไม้ทุกคนนี่ มีดอกเดียวนึงเนี่ยทุกคนนี่ บ่รู้ว่าอันนี้แม่นบ่โอ้ นี่จ้า มาแล้วเห็ดหูหนูพี่น้อง ฝนมันช้ำจ้าทุกคนนี่ เวลาโมเมนต์ มาจ้าทุกคน เห็ดหูหนูมาแล้ว นี่จ้า ออกใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ อืม ออกใหม่ๆเลยจ้ะนี่เสื้อเห็ดหูหนูจ้าทุกคน ป่านี่หลายอยู่นะจ้าทุกคนยายหวีมามาเก็บอยู่แต่ว่าอั่น ที่ขึ้นไปเมื่อกี้มันอันนั้นมันอันแห้งทุกคน มันแห้ง ตรงนี้มันต่ำนี่เบิ่งเพิ่น คือเห็ดหูหนูแท้ๆคือหูหนูแท้ๆเนาะทุกคนนี่ แซ่บเด้อจ้าเห็ดหูหนูก็มีประโยชน์นะทุกคน เห็ดหูหนูช่วยอั่น หยังเกาะคนแก่ต้องระวังจ้ะกิน คนแก่ต้องระวังกินจ้ะแต่ว่ามีวิตามินหลายทุกคน โอเคจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะทุกคน